ไปดูผู้ถือกำเนิดใหม่ในโลกแห่งนี้
ใครฮะ
ร่างทรง เป็นร่างทรงที่เรียกว่าพูดภาษานาคานาคราช
เขาเป็นภาษายังไงกันเหรอเธอ
เขาชื่อว่า องค์ดำแสนสิริ
<laughs>
มีรูปไหมคะ
ก็มีองค์ดำแสนสิริเขามีถ่ายกัน
นี่
นี่คนนี้
อยู่ แล้วต้องแต่งตัวอย่างนี้เหรอเธอ อ๋อนี่ที่
แสนสิริร่างพญานาคราช
กาญจนบุรี
ตูชูตูทาราบูตูทาราตาตาลาตีโลจุลามณี
เดี๋ยวนะ
ภาษาอะไรอ่ะ
ก็ฟังดู
พูดยังไงเนี่ย
เอาขึ้นมาเอาเพลงใหม่ รูปใหม่
จุลามณีจุกบาดคิชลาจิตบาลา ชุกมาดิตาลาคิดาลาตคุมาดิชลาดิบาลาคิดาลาฮบาดิคิดาดิคุโตบาดิสักกะเทวลาชิกบาดิคิดาดาตบาลาฮบาดิคิชลาเชบา
แม่แปลค่ะ
ทำไมไม่มีซับไตเติลอ่ะ
ใครจะไปแปลได้เหมือนกับภาษาการ์ตูนภาษาลูก็ไม่ใช่
ไม่องค์ท่านบอกว่าถ้าเกิดใครเป็นสายพญานาคอย่างแม่ไหว้พญานาคไม่ต้องแปลออก
ก็ฉันเห็นฉันก็เป็นบ้าจนฉันว่าเหมาะกับจากวงเช้าๆตอนช่องเจ็ดนะ
คุณอย่าไปว่าเขานะ คุณอย่าไปว่าเขานะ
เหมือนอย่างนั้นน่ะ
คุณอย่าไปว่าเขานะ
ทำไมอ่ะ
ยุเสกนะ
เสกก็ให้เสกไปเถอะอย่างนี้จะเสกอะไรได้
เขาเสกนะอย่านะ
เสกให้ตัวเอง
คุณผู้ชมถามว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิงหรือผู้ชายเธอผู้ชาย
คือตอนผู้หญิง
ผู้หญิงเหรอคะ
แต่ตอนนี้นี่เขาเป็นคนที่เป็นไวรัลในโซเชียลมาก
โซเชียลมาก
นี่นะฮะคือเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นร่างทรงขององค์ดำแสนสิริพญานาค กายสีดำจากแดนใต้แล้วมีการโชว์พูดภาษานาคที่เชื่อว่าผู้มีญาณบารมีสายเดียวกันเท่านั้นถึงจะฟังและสื่อสารกันได้เป็นตัวแทนในการเปิดดวงแล้วก็เปิดบารมีต่างๆนานา โดยในคลิปนี้ครับร่างองค์ดำแสนสิริได้มีการเปิดเผยว่าตอนแรกก็คิดว่าตัวเองเนี่ยเพี้ยนหรือเปล่า แต่ทุกอย่างมันเริ่มกระจ่างตามันเริ่มชัดเจนมากขึ้นตั้งแต่เริ่มรักษาคนได้ และจุดที่พลิกผันที่สุดก็คือไปเจอลูกที่อยู่ในอดีตชาติไปเปิดบารมี
อ๋อ
จนถูกลอตเตอรี่ครั้งเดียว15ใบ งวดที่ผ่านมา
กี่บาท ไปฟังเสียงร่างทรงหน่อยไหม
จัดไป 100,000ฟัง
ขออนุญาตครูบาอาจารย์ คำรามให้เห็นว่าตัวเอง เป็นใคร ได้ไหมขอรับเสด็จพ่อ ขอแล้วเขาบอกว่าได้นิดนึง ประมาณนี้
ว้าย
ทำไมเขาเป็นอะไรเธอ
คำรามให้ดู
เขาคำราม
เขาคำราม
อาจารย์
นี่
เขาหน้าอ่อน
ขออนุญาตครูบาอาจารย์
คำราม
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 ไหนพี่ลองคำราม
บางทีก็แปลกๆเนาะบางทีมันก็ถือเป็นคลายเครียด
คือ
มันไม่เขาเป็นความเชื่อของเขา
ดีพอสอน ก็แล้วแต่ความเชื่อของใครของมัน
เราก็ไม่ไปเหยียดเขาไม่ไปเหยียดเขาความเชื่อของเขา
เมื่อกี้แฮชแท็กเขาไม่เขียนคำว่าโหนกระแสนะเขาเขียนว่าติดกระแส
ติดกระแส
เขาเขียนอยู่แฮชแท็กที่เขาเขียนขึ้นมานั่นน่ะ
นี่ แล้วล่าสุดครับ
โอ้โห
ที่วัดราชสัทธาธรรมหรือว่าวัดบางชัน ร่างทรงดังกล่าวครับได้มีการเปิดเผยก่อนหน้านี้เคยเป็นเซลล์ขายเครื่องมือวิทยาศาสตร์นะ
อ๋อ
จนวันหนึ่งเนี่ยเขาชอบแต่งคอสเพลย์ แล้วหลังจากนั้นล่ะครับเขาแต่งเป็นองค์ดำแสนสิรินาคราชไปถ่ายแบบพอกลับบ้านได้ยินเสียงในหัว เมื่อนั่งสมาธิจะมีคนเรียกบอกว่าพ่อแสนพ่อแสน
อืม
มึงเนี่ยพ่อแสนรู้ไหม
อัน
อ๋อเขาชอบใส่คอสเปย์
มึงคือพ่อแสน มึงคือพ่อแสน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 
อ๋อมากระซิบใส่หูเขา
นี่กระซิบแบบนี้จากนั้นก็เริ่มแปลกๆและเริ่มพูดจาภาษาที่ไม่ใช่ภาษามนุษย์แล้วเริ่มคำรามโฮกปีบ
แต่รูปถ่ายสวย
ทั้งยังมีการไปบวงสรวง นอกจากนี้ยังไปพบหญิงอีกรายนั่งข้างกันบอกว่าเป็นพระชายาคู่บุญบารมีเป็นพญานาคราชชื่อว่าพระมเหสีจันทราเทว
ไปฟังเสียงพีระมเหสีหน่อยไหม
ฟัง
ชายาคู่บุญ
พญานาค อุลสาเลทลโมเลนินะอะไรโยโม เอซิเตอาลาโมศิลา มณีจันซา สิริจันซานาคราชค่ะ
มันจะเป็นภาษาที่เราใช้กันเวลา have something someone คือเวลาเรามี something กัน มันไม่เหมือนมนุษย์ มันจะเป็นภาษาที่เราสื่อกัน
บางครั้งจะสื่อกันสองคนเลยค่ะ
นี่
ภาษานี้เราจะใช้
เห็นไหมล่ะ
Have something someone
เวลามี something กัน
นี่
หลายคนบอกว่าอยากให้พูดภาษานั้นใหม่ซ้ำอีกสักทีว่าจะเหมือนเดิมไหม
ไม่ได้สิ
ไม่ได้ได้ครั้งเดียวใช่ไหม
เอาไม่ทำไมอ่ะมัน
ภาษาเทพเขาจะพูดแล้วพูดเลย
อ๋อพูดแล้วผ่านไปเลย
ใช่ ใครฟังรู้ฟังทันก็ฟัง
โอเค
นี่แต่เมื่อกี้นี้เห็นไหมพระมเหสีจันทราเทวีอารมณ์เปิดภาพพระมเหสีอีกทีสิ
อ้าวไม่
ทำไมเฮสี
นี่ ลองดูภาพพระมเหสีสิเอาเปิดมา นี่
เข้ามาทางวีเซนเนาะ
เห็นไหม ข้างหน้าที่ไม่มี
ก็คิดในใจว่า
ฟันเนี่ยจริงๆเป็นเขี้ยว
เดี๋ยว
รัก
อ๋อเป็นเขี้ยวเพชร
เพชร เขี้ยวเพชรแต่ตอนนี้ถอดออกมา
โอ้
ถอดแล้วมันเก็บไว้ก่อน
ไปที่วัด
นี่
เห็นรูปปั้นพญานาคจะ
คือหนูไปสังเกตข้างหลังลูกชิ้นปิ้ง
ชอบเอามือไปจับแล้วก็น้ำตา
ฮะ
เห็นลูกชิ้นปิ้ง
อยู่บนไหล
ไม่ใช่นี่เขาให้สังเกตไหม
ว่าโอ้เรา พัน
เขี้ยวองค์เพชรเนี่ยเป็นเพชรเก็บไว้ก่อน
เรื่อยๆมีความ
นี
โอเค
รู้สึก
่
เพื่อนว่าเอ๊ะ
เนี่ยนะครับคือเขาบอกปัจจุบันเนี่ยเขาจับมือกันนะรับประกอบพิธีกรรมตัดกรรมขอขมาบวงสรวงต่างๆใครมีวิบากกรรมลำบากใจอะไรเนี่ยก็รับทำพิธีให้ทั้งออนไลน์แล้วก็ลงพื้นที่ด้วยอย่างไรก็ตามเรื่องราวดังกล่าวได้มีการพูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์นะครับที่ผ่านมามีเรื่องราวที่หลายคนออกมาแสดงตนเองเป็นผู้มีอภินิหารเนี่ย
อ๋อออนไลน์ก็ได้
หลายครั้งแล้วนะ ซึ่งก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับนี่อันนี้ไม่ใช่รูปลำไยนะครับ
เป็นอะไรคะ
อันนี้เป็นประคำ
อ๋อปลาคำเนาะ
แต่ตอนแรกผมมองดูแต่ผมคิดว่าเป็นพวกไอ้นี่ ไส้กรอก
อ๋อไส้กรอกอีสาน
อีสาน
เดี๋ยวนะพี่
ต้องดูใกล้ๆนี่ มันเป็นพุทราใช่ไหม เหมือนลูกพุทรานะ
นะ
เออ
เหมือนพุทราจีนเนาะ
พุทราจีพุทราแห้งป่ะ
อ้าวแล้วทำไมพญานาคใส่นาฬิกาด้วย
<laughs> เขาเป็นตอนแรกแต่รูปเขาถ่ายสวยนะ
นี่ แต่เขาเขียนคิ้วสวยนะเขาเขียนคิ้วสวยนะเห็นไหมล่ะ
ใช่ใช่ใช่
เขาเขียนคิ้วสวยอ่ะแต่หนวดนี่สิ
หนวด <laughs>